Welcome back TK Studio วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถบรรทุกทางไกลที่ทรงพลังที่สุดของกองทัพสหรัฐอเมริกา รถที่ไม่ได้สร้างมาเพื่อโชว์ไม่ได้สร้างมาเพื่อความหรูหราแต่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำงานหนักที่สุดในภารกิจโลจิสติกส์ นี่คือ M915 Patriot Hauler รุ่นปี 2025 รถบรรทุกสายลากขนาดหนักที่เป็นหัวใจสำคัญของระบบส่งกำลังบำรุงของอเมริกา ทั้งในประเทศและในภารกิจต่างแดน วันนี้เราจะเจาะลึกทุกด้านของมัน ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์เครื่องยนต์ความสามารถการบรรทุกประสิทธิภาพบนถนนความทนทานรวมถึงช่วงราคาของปี 2025 ว่ามันคุ้มค่าขนาดไหนเมื่อเทียบกับรถบรรทุกเชิงพาณิชย์ทั่วไป M915 Patriot Hauler เป็นวิวัฒนาการของรถตระกูล M915 ที่ถูกใช้มาตั้งแต่หลายทศวรรษก่อน จุดเด่นของซีรีส์นี้คือความทนทาน การซ่อมบำรุงง่าย และการรองรับภาระหนักในการขนส่งยุทโธปกรณ์และเสบียงจำนวนมาก รถรุ่นปี 2025 ถูกออกแบบมาใหม่ให้แข็งแรงกว่าเดิม ปลอดภัยกว่าเดิม และมีประสิทธิภาพดีกว่าเพื่อรองรับภารกิจที่ต้องเดินทางไกลหลายพันกิโลเมตร ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายที่สุด เมื่อมองจากภายนอก M915 ให้ความรู้สึกเหมือนยักษ์ใหญ่ที่ถูกสร้างขึ้นสำหรับงานหนักโดยเฉพาะ รูปลักษณ์ด้านหน้าแข็งแรงบึกบึนตัวถังเสริมโครงสร้างเหล็กแรงดึงสูง การจัดวางล้อแบบ 6x4 ทำให้มีความมั่นคงในขณะลากพ่วงหนัก เส้นสายการออกแบบของปี 2025 ยังถูกปรับให้ลู่ลมมากขึ้นเพื่อลดแรงต้านและประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม ถึงแม้จะเป็นรถทหารแต่รายละเอียดด้านอากาศพลศาสตร์ก็ถูกให้ความสำคัญอย่างจริงจัง หัวใจของ Patriot Hauler อยู่ที่เครื่องยนต์ดีเซลขนาดใหญ่ประมาณ 15 ลิตรให้กำลัง 500-600 แรงม้าแล้วแต่รุ่นย่อยแต่สิ่งที่สร้างชื่อเสียงให้รถคันนี้คือแรงบิดระดับมหาศาลกว่า 1,800-2,050 นิวตันเมตรทรงพลังพอที่จะลากพ่วงหนักๆได้อย่างไม่มีปัญหาการขับเคลื่อนทั้งหมดถูกควบคุมด้วยเกียร์อัตโนมัติที่ถูกปรับจูนมาให้รับกับแรงบิดสูงการเปลี่ยนเกียร์จึงนุ่มนวลแม้จะบรรทุกเต็มพิกัด หนึ่งในจุดแข็งของ M915 รุ่นใหม่คือการประหยัดพลังงานที่ดีขึ้น ด้วยระบบหัวฉีดรุ่นใหม่และการปรับแต่งระบบส่งกำลังทำให้วิ่งได้ไกลขึ้นด้วยน้ำมันที่น้อยลง แม้กองทัพจะไม่โฟกัสเรื่องความประหยัดเป็นหลัก แต่เมื่อรถหนึ่งคันต้องวิ่งเป็นพันๆกิโลเมตร การลดการเติมเชื้อเพลิงก็ช่วยลดจำนวนขบวนรถลงทำให้ภารกิจปลอดภัยขึ้นและคุ้มค่ามากขึ้น ในด้านสมรรถนะบนถนนรถคันนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นราชาแห่งเส้นทางไกล ด้วยฐานล้อที่ยาวระบบช่วงล่างที่มั่นคงและการกระจายน้ำหนักที่ยอดเยี่ยม แม้จะลากพ่วงหนักสุดความสามารถ รถก็ยังคงเกาะถนนได้ดีระบบเบรกแบบลมผสม ABS ได้รับการอัปเกรดใหม่ให้หยุดได้มั่นใจมากขึ้น แม้ในสถานการณ์ฉุกเฉินการควบคุมยังคงนิ่งและเสถียรมากกว่าที่คิด ไม่ว่าจะเป็นถนนราบทางลาดชันหรือพื้นที่ขรุขระระดับปานกลาง M915 ยังคงทำงานได้ดีโดยไม่ทำให้ผู้ขับเครียด มาดูด้านภายในห้องโดยสารกันบ้าง ในอดีตรถบรรทุกทหารมักจะเน้นความแข็งแรงมากกว่าความสบาย แต่รุ่นปี 2025 มีการพัฒนาอย่างชัดเจนเบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับการเดินทางไกลนานหลายชั่วโมง ระบบเก็บเสียงดีขึ้นหน้าจอแสดงผลเป็นแบบดิจิทัลมีระบบนำทางเฉพาะทางทหารที่ปลอดภัย และระบบแอร์ที่ออกแบบมาให้ทนสภาพอากาศสุดขั้ว ไม่ว่าจะหนาวจัดหรือร้อนระอุพื้นที่ในห้องโดยสารยังถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายและเข้าถึงปุ่มต่างๆได้โดยไม่ต้องละสายตาจากถนนมากเกินไป อีกจุดสำคัญที่ทำให้ Patriot Hauler เป็นที่ยอมรับคือการซ่อมบำรุงที่ง่าย ตัวเครื่องยนต์วางตำแหน่งให้เข้าถึงชิ้นส่วนได้สะดวก ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องมือพิเศษ ทำให้ช่างทหารสามารถซ่อมได้ในพื้นที่สนามจริง สายไฟและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ถูกห่อหุ้มเพื่อป้องกันน้ำและฝุ่น ดังนั้นแม้สภาพแวดล้อมโหดร้ายรถก็ยังทำงานได้ต่อเนื่อง สำหรับความสามารถในการบรรทุก M915 สามารถลากพ่วงได้มากกว่า 27 ตันหรือสูงกว่านั้นขึ้นอยู่กับพ่วงที่ใช้นี่ทำให้มันเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการขนส่งยุทโธปกรณ์ เช่นเครื่องจักรหนักอาวุธยุทธภัณฑ์เชื้อเพลิงหรือคอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่มันเป็นรถที่กองทัพวางใจได้ว่าไม่ว่างานจะหนักแค่ไหน มันก็ทำได้โดยไม่งอแง ด้านความทนทานรถคันนี้ถูกสร้างมาเพื่อใช้งานต่อเนื่องหลายปีในสนามปฏิบัติการจริง ไม่ว่าจะเป็นอากาศหนาวจัดใน阿拉สกา ฝุ่นหอนาในตะวันออกกลาง หรือภารกิจข้ามรัฐในอเมริการะบบป้องกันสนิมช่วงล่างเสริมและชิ้นส่วนที่ต้านแรงสั่นสะเทือน ช่วยให้รถใช้งานได้ยาวนานและคงประสิทธิภาพสูงสุดอยู่เสมอ เมื่อเทียบกับรถบรรทุกพลเรือนขนาดใหญ่ แม้จะมีความคล้ายกันหอลายจุดแต่รุ่นทหารอย่าง M915 ถูกออกแบบให้มีความทนทานกว่าซ่อมง่ายกว่าและรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินได้ดี